พี่กุ้ง อุ้มเด็กได้ไหม หรือไม่เอา
ไม่เอา
โอเค
อุ้มไม่ได้เด็กเหม็นเปรี้ยว
เอาไหมจ๊ะเอาไหมจ๊ะ นั่งค่ะนั่งค่ะนั่งค่ะ อุ้ย น้องเป็นต้องนั่งเป็น รอดมใส่ถุงน่อง
อะไรนะ
อุ้ย
มาเร็วลูกครอบครัวเร็ว
ฟุ้งขยับออกมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บขาตั้มไม่หมดอ่ะ โอเคค่ะ หนึ่งสอง เป็นเกาะแขน เอากัน อ่ะกัน อ่ะตั้ม
เตรียมตัวเตรียมตัว เออ
เก็บ
เล่าเรื่องหน่อยเล่าเรื่อง
มองกล้องนี้นะมองกล้องนี้นะ
อีฟุ้งอยู่ไหนน่ะ
นอนอยู่นอนอยู่ค่ะ
โอเค
ฟุ้งนั่งให้พี่หน่อย นอนละอ่ะนั่ง
เออเป็นอีบ่าวเพชรทูล
เออเออนะ ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้า
แฟนคลับอย่าเพิ่งเอาลงนะคะ
ขอบคุณค่ะมาดูพักแป๊บนะเดี๋ยวมีดูตอนสองสนุกมากเลย
เออเป็นรุ่นรุ่นสิ
เอาไปเปลี่ยนชุดไป
เปลี่ยนมาอีกสองชุดนะ
คุ้มขาวจุ้ง
อีฟุ้งขยับเข้าไปหน่อยไม่เป็นไรลูกยิ้มสวยงามโอ้ เอองั้นขยับตรงกลางมา เออ โดมยืดตัวหน่อยลูกโดมแก้ม โอเคหนึ่งสอง
ปวดแย่ไง
นักเรียนเคารพขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ไนกี้กับเบนด้วยค่ะ เจ๋งมากๆ เดี๋ยวมาเล่นใหม่ ไปค่ะ ขอบคุณนะคะ